สวัสดีค่ะสำหรับวิธีการบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปในระบบ RMS นะคะ จากนั้นเข้าไปที่ระบบบุคลากรด้านซ้ายนะคะ แล้วก็มันจะมีไอคอนคำว่าบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นเป็นภาคเรียนทับปีการศึกษานะคะ ก็ให้เลือกตอนนี้เนี่ยเป็นภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกสี่นะคะ อ่าพอเรากดค้นหาบันทึกและสั่งพิมพ์นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นเป็นบันทึกใดๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้บันทึกนะคะ ก็จะเขียนว่าบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันทั้งสิ้นศูนย์วันนะคะ ส่วนวิธีการเพิ่มบันทึกนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการสรุปรายงานนะคะ ก็คือเป็นการส่งออกไฟล์ Excel ในตัวของบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดของเรานะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ บวกเพิ่มบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันนะคะ เป็นการเพิ่มบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันนั่นเองนะคะ ก็ให้ทุกคนคลิกตรงนี้เลยนะคะ หลังจากคลิกนะคะ ก็จะขึ้นเป็นปฏิทินนะคะ ให้เราสามารถคลิกเลือกได้นะคะว่าเราต้องการจะบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันของวันใดนะคะ สมมติว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่หนึ่งนะคะ ก็ให้เราคลิกวันที่หนึ่งได้เลยนะคะ โดยที่ในการเลือกการปฏิบัติการลงบันทึกนะคะ เราไม่สามารถบันทึกล่วงหน้าได้นะคะ อย่างเช่นในวันพรุ่งนี้วันที่สองนะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะคะ มันจะขึ้นว่าไม่สามารถเพิ่มบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันในในอนาคตได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันย้อนหลังได้นะคะ ก็อาจจะย้อนไปยังเดือนตุลาคม ย้อนไปยังเดือนก่อนหน้าอย่างนี้นะคะ ก็สามารถคลิกเลือกในปฏิทินได้นะคะ หรือว่านะคะอาจจะไประบุวันที่ที่ต้องการบันทึกด้านล่างก็ได้นะคะ เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ สมมติว่าเราต้องการบันทึกวันนี้เนี่ยก็คือหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะคะ ก็เลือกเป็นหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ จากนั้นกดเพิ่มข้อมูลนะคะ กดเพิ่มข้อมูลแล้วเนี่ยก็รอสักครู่นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นมาเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือระบุรายการรายละเอียดของบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันนะคะ ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะคะจำนวนข้อมูลก็คือจำนวนข้อมูลที่เราปฏิบัติหน้าที่ในหนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างนะคะหนึ่งข้อมูล สองข้อมูล สามข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยสามารถบันทึกสูงสุดได้หนึ่งร้อยข้อมูลนะคะ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยสมมติวันนี้เราทำไปสองอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเลือกเป็นสองข้อมูลนะคะ เลือกเป็น สอง ข้อมูล ในการจัดการข้อมูลมันก็จะขึ้นเป็นข้อมูลที่ หนึ่ง และข้อมูลที่สองนะคะ สมมุติว่าเราต้องการเราวันนี้เนี่ยเราทำสามข้อมูลอย่างเงี้ย ก็ไปเปลี่ยนตรงจำนวนข้อมูลตรงนี้เป็น สาม นะคะ มันก็จะขึ้นในการจัดการข้อมูลเป็นข้อมูลที่ หนึ่ง ข้อมูลที่ สอง ข้อมูลที่ สาม แบบนี้นะคะ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราทำแค่อย่างเดียวนะ เราทำแค่อย่างเดียวคือ วันนี้เนี่ยสมมุติว่าเราพิมพ์งานนะคะ เราพิมพ์งานไปเท่าไหร่นะคะจำนวนงานก็คือจำนวนข้อมูลที่เราทำเนี่ยเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าเราพิมพ์งานไปอาจจะหนึ่งเรื่องนะคะ พิมพ์รายงานหนึ่งเล่มนะคะ หรืออาจจะพิมพ์งานไป ยี่สิบ หน้าอย่างเงี้ยนะคะ ยี่สิบ ชื่อของหน่วยหน่วยมันคืออะไรนะคะ ยี่สิบ หน้าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะมีหมายเหตุให้เราหมายเหตุเพิ่มเติมนะคะ อาจจะหมายเหตุว่าอันนี้เนี่ยเราพิมพ์งานอะไรเอ่ยนะคะ ก็อาจจะหมายเหตุไปนะคะ แล้วก็สามารถแนบไฟล์งานที่เราพิมพ์ไปได้นะคะ ตรงนี้นะคะอ่าพอเราแนบเรียบร้อยนะคะ พิมพ์เรียบร้อยแล้วจัดการข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดบันทึกข้อมูลบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันนี้นะคะ พอเราคลิกบันทึกนะคะอ่ามันก็จะบันทึกเรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นตัวของอ่าตัวของไอคอน Excel นะคะ ให้เราเนี่ยส่งออก Excel เพื่อจะบันทึกพิมพ์บันทึกได้นะคะ เราลองคลิกดูนะคะ มันก็จะขึ้นมาตัวของ Excel อย่างนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นข้อมูลที่เราพิมพ์เมื่อกี้นะคะ เป็นไฟล์ Excel นะคะ เป็นสรุปรายงานนั่นเองนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เรามี หนึ่ง ข้อมูลนะคะ คือเราพิมพ์งานไปเนี่ย ยี่สิบ หน้านะคะ ก็จะขึ้นเป็นไฟล์ Excel อย่างนี้นะคะ อ่า หลังจากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปกดค้นหาบันทึกและสั่งพิมพ์นะคะ พอเรากดค้นหาบันทึกและสั่งพิมพ์เนี่ย มันก็จะขึ้นเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราบันทึกไปคือ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ หน่วย หน่วยก็คือจำนวนงานของเราเนี่ย มัน ยี่สิบ หน้าใช่ไหมคะ ก็คือ ก็จะขึ้น ยี่สิบ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการแก้ไขข้อมูลในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ย สมมุติว่าเราอาจจะทำปฏิบัติงานอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้ไปแก้ไขโดยคลิกไอคอนดินสอนะคะอ่ะสมมุติว่าเราต้องการแก้ไขนะคะ ก็คลิกไอคอนดินสอนะคะ เขาก็จะพามายังในขั้นตอนที่สองเหมือนเดิมนะคะ วิธีการเพิ่มอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราทำอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม ก็อาจจะกดที่สองข้อมูลนะคะ ก็ข้อมูลที่สองเราก็พิมพ์ไปว่าเราทำอะไรนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราจัดทำ คิว อาร์ Code ห้องเรียนออนไลน์ไปนะคะ อ่า นะคะจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะถ้าไม่มีก็ให้ใส่ศูนย์นะคะ แล้วก็อาจจะแนบไฟล์เป็นไฟล์ คิว อาร์ Code ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ในวันที่หนึ่งเนี่ยเราทำ คิว อาร์ Code ไปใช่ไหมคะ ก็อาจจะแนบไฟล์ คิว อาร์ Code ที่เราทำไว้นะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกข้อมูลนะคะ พอเราบันทึกข้อมูลก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค้นหาบันทึกดูนะคะ ในหน้าแรกนะคะ ก็จะขึ้นเป็น หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ หน่วยเป็น ยี่สิบ เพราะว่าเมื่อกี้ คิว อาร์ Code เนี่ยเราไม่ได้เพิ่มหน่วยไปใช่ไหมคะ ไอคอนถัดมานะคะ ก็คือการคัดลอกนะคะ สมมติว่าเราเนี่ย สมมติว่าใน ในวันในวันก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าเราเนี่ยเราปฏิบัติหน้าที่ประจำวันที่ซ้ำๆกันอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องการที่จะพิมพ์ใหม่อย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถคัดลอกได้นะคะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าจะไปเพิ่มบันทึก การปฏิบัติหน้าที่ประจำวันให้ดูอีกอีกวันหนึ่งนะคะ อย่างเช่นต้องการบันทึกในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ สิบเก้า ตุลาคมในปฏิทินเมื่อกี้นะคะ อ่าก็เลือกเลยวันที่ สิบเก้า นะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม เราทำอะไรไปบ้างกี่ข้อมูลนะคะ สมมติ หนึ่ง ข้อมูลวันที่ สิบเก้า เราทำอะไรไป สมมุติว่า ยี่สิบเก้า เนี่ยเราซ่อม เราซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ อ่าซ่อมเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนงานเท่าไหร่นะคะหนึ่ง หนึ่งเครื่องนะคะ หนึ่งเครื่องอาจจะแนบไฟล์เป็นไฟล์รูปก็ได้นะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกข้อมูลปฏิบัติ หน้าที่ประจำวันนะคะ คลิกเรียบร้อยแล้วเราไปกดค้นหาบันทึกและสั่งพิมพ์ดูนะคะ มันก็จะขึ้นเพิ่มมาเป็น ยี่สิบเก้า ตุลาก็คือเมื่อกี้นะคะ หน่วยก็คือ หนึ่ง เครื่องเมื่อกี้นะคะ เราก็สามารถแก้ไขคัดลอกได้เหมือนกันนะคะ สมมติว่าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเนี่ย เราต้องการบันทึกด้วยนะคะ แล้วเราเนี่ยไปซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะกดคัดลอกข้อมูลได้นะคะ สมมตินะคะ กดคัดลอกข้อมูล คัดลอกให้มันไปอยู่ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะคะ อาจจะไปเลือกที่ปฏิทินก็ได้ หรืออาจจะระบุวันที่ก็ได้นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ กดเพิ่มข้อมูลนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลมาเลย เป็นข้อมูลที่คัดลอกมาเมื่อกี้นะคะ ว่าเราเนี่ยได้ซ่อมซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย เราอาจจะซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ไป ห้า เครื่องอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไปแก้ไขจำนวนงานตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็น ห้า เครื่องอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะเราจะอาจจะทำงานอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ปฏิบัติหน้าที่อื่นเพิ่มเติมก็อาจจะเลือกเพิ่มข้อมูลไป สอง ข้อมูลอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไป ทำอย่างอื่นด้วยนะคะ สมมติในสมมติว่าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเนี่ยเราพิมพ์งานไปด้วยนะคะ เราพิมพ์งานไปหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ยนะคะ อ่า พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดบันทึกข้อมูลได้เลยนะคะ ไปดูค้นหาบันทึกดูนะคะ ก็จะขึ้นเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองห้าหกสี่ นะคะ ในไอคอนถัดมาก็คือเป็นไอคอนลบนะคะ เราสามารถลบข้อมูล ได้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการลบข้อมูลวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไอคอนถัดมาคือไอคอนการเรียกดูนะคะ เป็นการเรียกดูข้อมูลที่เราบันทึกนั่นเองนะคะ อย่างเช่น เรียกดูวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ คลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นเป็นการสรุปรายงานนะคะว่าวันที่หนึ่งเนี่ยเราทำไป สอง ข้อมูลนะคะ มี สอง ข้อมูลนะคะ คือพิมพ์งาน ยี่สิบ หน้านะคะ แล้วก็จัดทำ คิว อาร์ Code ห้องเรียนออนไลน์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราแนบไฟล์เนี่ย เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์แนบตรงนี้ได้นะคะ พอเราคลิกดาวน์โหลดมันก็จะขึ้นเป็นไฟล์ที่เราแนบไปเมื่อกี้นะคะ กดปิดหน้าต่าง ไอคอนถัดไปคือไอคอนการส่งออกเป็นไฟล์ Excel นะคะ ก็ส่งออกไปในไปแต่ละวันนะคะ ลักษณะหน้าตาก็จะเหมือนกับเหมือนกับหน้านี้เลยนะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลด ถ้าเกิดว่าเรามีไฟล์แนบเนี่ย เราสามารถดาวน์โหลดในตัวของ Excel ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านบนนะคะคำว่าสรุปรายงานเนี่ย เป็นการสรุปรายงานของวันทั้งหมดเนี่ยนะคะ ถ้าเราคลิกดูนะคะ เป็นการส่งออกตัวของไฟล์ Excel นะคะ มันก็จะขึ้นเลยนะคะ เป็นสรุปรายงานประจำภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ยี่สิบเก้า ตุลาคม อ่า วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เราทำไปกี่ข้อมูลนะคะ หนึ่ง สอง ข้อมูลนะคะ ทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยคือ ห้า ข้อมูลนะคะจำนวนงานในรายการย่อยนะคะ คือ ยี่สิบสาม นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีไฟล์แนบเนี่ย เราสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นเป็นลิงก์ให้เราดาวน์โหลดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวของการส่งออก Excel เป็นลักษณะการสรุปรายงานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพิมพ์ข้อมูลไปบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันไปเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการค้นหาข้อมูลอย่างละเอียดนะคะ ก็กดค้นหาอย่างละเอียดนะคะ เพื่อต้องการสั่งพิมพ์ในอนาคตอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะระบุเป็นคำค้นหาก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกเป็นตัวของตั้งแต่วันที่ไหนจนถึงวันที่ไหนนะคะ สมมุติว่าเราต้องการข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ เราก็เลือกขอบเขตระยะเวลาเลยนะคะ ว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะอ่าสมมุติว่าเราต้องการปีการศึกษาไหนก็อาจจะเลือกได้นะคะ หลังจากนั้นพอเราเลือกเรียบร้อยแล้วก็กดค้นหาบันทึกและสั่งพิมพ์นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นลักษณะข้อมูลการบันทึกที่เราบันทึกไปเนี่ยระหว่าง หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ จนถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งในนี้เราก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะคะ คัดลอก ลบ เรียกดู หรือว่าพิมพ์ตัวข้อมูลในแต่ละวันได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับการบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ